รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สนับสนุนโดย
King Power Click and Collect Shop Duty Free ออนไลน์ รับของง่ายที่สนามบิน
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
สวัสดีครับ พบกับรายการ Joy ‘s Day วันหยุดแบบนี้นะครับ ถ้าทุกคนยังไม่มี plan ไปไหนเนี่ย ไลฟ์ขออาสาพาทุกคนนะครับ ไปทำกิจกรรมแบบ joy ๆ ปล่อยใจชิลๆนะครับ นั่นคือการไปเวิร์กช็อปนั่นเอง แล้ววันนี้นะครับเราจะไปเวิร์กช็อปอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลย โอเคครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่แรกกันแล้ว ซึ่งเป็นสถานที่ที่อยู่เนี่ยใจกลางเมืองสุดนะครับ ก็คือ พี พี Baking Studio นะครับ เป็นสตูดิโอทำขนมใจกลางสยามเลย ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยไลฟ์เนี่ยต้องมาทำกับพี่เทปเนาะ แต่ว่าในเมื่อพี่เทปไม่มาต้องเค้กไว้สองก้อนด้วย โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่า เพราะตอนนี้พี่บิ่มทีมงานเรานั่งรออยู่แล้ว เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันว่าเขาจะทำอะไรยังไงกันบ้างไป สวัสดีครับ สวัสดี
คุณคุณนะคะเนี่ย
คุณคุณนะครับ เราอยู่กับพี่บิ่มแล้ว ซึ่งวันนี้พี่บิ่มจริงๆแล้วเป็นคุณครูของที่นี่ใช่ไหม
เป็นคุณครู แต่ว่าเป็นคุณครูตัวปลอม
คุณครูตัวปลอมเหรอ
จริงๆอะคือแอบอันนี้เห็น location ในกลุ่ม ก็เลยแอบตามมาด้วย
ไม่บอกไม่บอกกล่าวไม่รู้เรื่องเลย
ไม่บอกเลย เรียกเจอคุณครูตัวจริงหรือยัง
ได้เจอคุณครูตัวจริงกันดีกว่า
งั้นเดี๋ยวเราเชิญคุณครูตัวจริงเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญครูด้านนี้เลยค่ะ
ด้านนี้เลยครับ
โอ้ยอยากจะแอบเป็นคุณครูซะหน่อย
อ่ะอันนี้เคยทำเค้กมาก่อนไหมคะ
อ่ะรับตรงๆก็คือหนูไม่เคย
ไม่เคยเหมือนกันครับอะไรก็ไม่เคย
จริงๆทำเค้กอันนี้จะเป็น ดี ไอ วาย แต่งหน้าเค้กเนาะ
ก็คือแบบสามารถทำเป็นหน้าเราเองก็ได้
เราแบบ
ใช
เป็น custom
่
เราเป็น custom คือเราสามารถคิดคิดรูปแบบมาแล้วก็มาให้คุณครูดูแล้วก็ให้มาแบบ
custom
ใช่
ทำหน้าร้านได้เลยโอเค
เดี๋ยวเราเริ่มจากการล้างมือด้านหลังแล้วก็ใส่
โอเคครับ
ล้างเอง
ผ้ากันเปื้อนได้เลย
ได้ค่ะ
โอเคล้างมือกับใส่ผ้ากันเปื้อนก่อนนะครับแป๊บ
ได้ค่ะ
ลุกขึ้นมาครับมาคุณครูพี่บิ่ม <laughs> เอาแน่นแค่ไหน
ไม่ต้องแน่นมากเดี๋ยวหายใจไม่ออก
โอเค โอบโอบไม่ทั่วมือโอบโอบไม่ครับ
อุ้ย
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มแนะนำอุปกรณ์ก่อนเลยเนาะ
ได้เลยครับ
อันดับแรกเลยเราจะมีตัวบัตเตอร์ครีมนะคะที่เราตีไว้
โอ้
อันนี้เอาไว้ตกแต่งหน้าเค้กนะคะเวลาเราใช้ก็คือเราจะใช้ตัว
บัตเตอร์ครีมครับ
ถ้วยผสมสีนะคะ อันนี้จะเป็นถ้วยผสมสีที่เราใช้ แล้วเราจะใช้พายางตักบัตเตอร์ครีมแล้วก็ผสมสีในนี้
อืม
ตัวนี้เป็นตัว spatula นะคะ ใช้ปาดหน้าเค้ก เวลาใช้ใช้ด้านหลังตักบัตเตอร์ครีมที่เราผสมสีเสร็จแล้ว ปาดลงบนเค้กแบบนี้ได้เลย อันนี้เอาไว้ลงพื้นหลังนะคะ
ครับ
ส่วนตัวนี้จะเป็นถุงบีบนะคะ เอาไว้ใช้เวลาเขียนข้อความ ก็คือเราจะเอาบัตเตอร์ครีมที่เราผสมสีเสร็จแล้วใส่ถุงในแบบลักษณะแบบนี้ได้เลย
อืม อ๋อโอเคครับตัดไป
แล้วตัดปลายถุงนิดนึง แล้วเขียนบนเค้กได้เลย
แล้วแล้วเรานอกจากเค้กที่ตอนนี้อยู่ข้างหน้าสองแบบแล้วก็คือเป็นตัว cake box กับตัวเป็น
เราจะเริ่มต้นที่ไซส์เค้กบอกเค้กนี้แล้วก็
อ๋อเป็น อืม
แล้วก็จะเป็น canvas ค่ะ แล้วก็จะเป็นครึ่งปอนด์แล้วก็เป็นหัวใจ
ครับ
เสร็จแล้วก็จะมีไซส์หนึ่งปอนด์แล้วก็จะเป็นทรง
อ๋อ
ทรี ดี ที่ลูกค้าสามารถเลือกแบบที่ลูกค้าอยากทำได้เลยว่าอยากทำเป็นการ์ตูนตัวไหน
อ๋อ ก็คือมีหลากหลายรูปแบบเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
งานนี้เนี่ยเรารับหน้าที่กันเดี๋ยวของไลน์เนี่ยก็จะไปฝากคนที่ไม่มาวันนี้คือพี่เทปพี่บีมาทำไปให้ใครหรือกินเอง
อุ้ย ต้องกินเองเพราะว่าเราไม่มีแบบคนรู้ใจเอาไปฝาก
มาครับพี่บีมพร้อมไหมเอ่ย
พร้อมมากอะ
โอเคมาเริ่มกันเลยครับ
เดี๋ยวเราเริ่มจากการผสมสีก่อนได้เลย
ต้องปริมาณเยอะแค่ไหนครับในการตักขึ้นมาผสม
อ่าถ้า ถ้าเค้กบล็อกจะไม่ได้เยอะมาก ประมาณขีดหนึ่งก็พอ
อ๋อ โอเค ตักแรกเยอะไปไหมไม่เยอะนะครับโอเค มาเริ่มต้นวันสบายๆนะครับด้วยการเวิร์กช็อปตกแต่งหน้าเค้กกับที่นี่เลย พี พี Baking Studio นะครับที่ตั้งอยู่ Lido Connect ชั้นหนึ่งนะครับเปิดทุกวัน เก้าโมงถึง สองทุ่ม สามารถจองเวิร์กช็อปตกแต่งหน้าเค้กนะครับผ่านทาง ไลน์ ราคาเริ่มต้นที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเองโดยที่ทางร้านนะครับมีอุปกรณ์ตกแต่งมากมายครบครันและมีเค้กหลากหลายขนาดให้เลือกนะครับเช่นเค้ก box เค้ก canvas เค้กครึ่งปอนด์เค้กปอนด์และเค้ก สาม ดี รูปร่างต่างๆนะครับอย่างขนาดที่ไลท์กับพี่บิ่มจะทำไปฝากพี่เทปนะครับจะเป็นเค้ก box กับเค้ก canvas นะครับ ใครที่กังวลหรือไม่มั่นใจว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับไลท์บอกเลยว่าไม่ต้องกังวลนะครับเพราะที่นี่นะครับมีคุณครูคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลานะครับทำให้รู้สึกอบอุ่นใจขึ้นมามากเลยครับ ปึ๊บจะเสร็จแล้วครับทุกคนไอ้ว่ามันเป็นมันเป็นกิจกรรมที่ ที่เพลิดเพลินดีเหมือนกันเนาะถ้าใครชอบหรือใครแบบอยากมาทำอย่างเงี้ยเลยว่าเหมาะนะแบบสำหรับเด็กๆจริงๆเหมาะกับทุกวัยเนาะทุกเพศทุกวัยใช่แบบ
จริง มาได้หมด
มาได้หมดสนุกกับการกับการทำกับการแบบตกแต่งหน้าเค้กกับการทำเค้กมาครับไลฟ์เสร็จแล้วนะเหมือนเสร็จหรือยัง
ใช่ เสร็จแล้วเหมือนกัน
อุ้ยมีกระดิ่งด้วย
น่ากลัวมากโดเรมอนน่ากลัวมาก โดเรมอนน่ากลัวมากค่ะครู
จิ้มแล้ว
โดเรมอนมา
เสร็จแล้วมาให้คุณครูพิชชี่ให้คะแนนกันดีกว่าครับ
เต็มสิบเต็มสิบแล้วเท่าไหร่ของไลน์คะ
เต็มสิบให้สิบเลยค่ะ
โอ้
โอ้
ถ้ากับครั้งแรกเนาะ
ย ของของน้องบิ่มมาค่ะเต็มสิบให้
อันนี้ก็สิบก็ให้สิบเหมือน
อ่
เออ
กัน
น่ารักนะเหมือนโดเรมอนมากเลยใช่โดเรมอนไหมเนี่ย
า
อันนี้ทำโด
ให้สิบ
อันนี้ทำโดเรมอนใช่ไหมเพราะเหมือนมาก
อันปังแมน
อ๋อ โอเคสิบเต็มสิบทั้งคู่ตั้งโซน่าร้านได้
ใช่
สบายใจจะให้คุณครูฝาก
สบายใจ ร้านดีกว่า
พีพี Baking ดีกว่าครับมา
ค่ะถ้าสมมติว่าใครสนใจสามารถทักมาจองได้ที่ ไลน์ at พี พี Baking Studio นะคะ ก็คือร้านเราเปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง สองทุ่มนะคะ เปิดทุกวันไม่ปิดเลยเนาะ แล้วก็ อ่าถ้าสมมติว่าสนใจสามารถ booking มาได้เลยแล้วก็มีเค้กหลากหลายนะคะ
ครับ
น้องๆก็สามารถมาแต่งได้ หรือว่าสนใจอยากเรียนเป็นคลาสเรียนก็สามารถอ่าจองคลาสเข้ามาได้เลย ก็คือเราเริ่มทำตั้งแต่ต้นได้เลยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อีน่ารักมากเหมือนหนูเลย
อาตั้งโชว์เลย
เอาโอเคเอาตั้งโชว์
สนับสนุนโดย
King Power Click and Collect ช็อป Duty Free ออนไลน์ รับของง่ายที่สนามบิน
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม บริษัท ปตท.จำกัดมหาชน
และตอนนี้เราก็มาต่อกันที่นี่ดีกว่ากับ อาเคคาเฟ
โอเค อ่า
่ อา เค Ceramic Cafe and Ceramic Workshop นะครับที่สาทรซอยแปดซึ่งที่นี่เนี่ยสามารถขับรถมาได้นะครับเพราะว่ามีที่จอดรถโดยจะเปิดทุกวันยกเว้นวันพฤหัสเวลา สิบโมงถึง ห้าโมงครึ่งนะครับซึ่งภายในร้านเนี่ยจะเป็นคาเฟ่นะครับแล้วก็มีการเวิร์กช็อปด้วยโดยจะตกแต่งด้วยเซรามิกนะครับโทนสีสบายตาเป็นสีฟ้าขาวนะครับ
มันคือจริงๆแล้วที่นั่นมันมันเป็นอ๋อพี่เขาไปแล้วอ๋ออยู่ตรงนี้มันเป็นคาเฟ่ใช่ไหมคะพี่
ค่ะเป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็สตูดิโอเวิร์กช็อปก็คือ
ใช่ครับมัน อืม
อืม
เป็นสอนเวิร์กช็อปทำเซรามิกด้วยทำมาได้ตั้งแต่เริ่มทำตั้งแต่ปั้นได้เลยหรือว่าจะมา
อืม
paint อย่างเดียวก็ได้เลือกชิ้นงานที่ที่ร้านปั้นให้แล้ว
อ๋อ
อ๋อครับ
แล้วก็แต่ละแต่ละขนาดมันก็มีแบบราคาแตกต่างกันไป
ใช่ค่ะราคาจะเริ่มต้นที่ตัวพวงกุญแจ
อืม
magnet จะเริ่มต้นตั้งแต่ห้าร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็
ค่ะ
ครับ
เป็นพวกแก้ว mug จะเริ่มต้นที่ห้าร้อยห้าสิบ
อื
อืม
แล้ว
มโอเค
เดี๋ยวแล้วแบบขั้นขั้นตอนการทำมันแบบต้องทำไงบ้างคะอันนี้อายางยางของหนูเป็น paint
โอเค paint อันดับแรกก็คือเราจะมีฟองน้ำไว้ให้ก็คือใช้ฟองน้ำอะค่ะบิดน้ำออกอันดับแรกก็คือเช็ดฝุ่นออกก่อนค่ะแล้วก็เดี๋ยว
ครับอ๋อฟองน้ำ
อ๋อ
เราใช้ดินสอล่างได้แต่ทีนี้รอยดินสอที่เราล่างใช้สเก็ตอย่างเงี้ยมันจะหายไปตอนที่เผา
อ๋อ เผา
ใช่พอเผาเสร็จรอยดินดินสอที่เป็นเส้นล่างจะหายไปเอ่อชิ้นงานนะคะถ้าไม่ paint อะไรเลยตัวดินจะเปลี่ยนเป็นสีขาว
อ๋อเป็นแบบแบบนี้
อ๋อหลังจากเผาแล้วใช่ไหมครับอืม
อืมใช่จะเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วก็สีที่ paint ก็จะคล้ายๆกับที่เห็นนะคะยกเว้นสีอื่นก็คือจะแบบสดใสขึ้นอีกนิดนึง
โอเค จะมีความสดขึ้นจากจากในตอนที่เราระบาย
ใช่ใช่จากในถาดแต่ว่าเวลาเรา paint ผิดอ่ะเราสามารถลบได้ด้วยการใช้ฟองน้ำบิดน้ำออกแล้วก็ลบ
ได้เลย
ได้เลย
เลิศ
<laughs>
งั้นฉันทำอันนี้เพราะว่าน่าจะง่าย
โอเค
อ่ะแล้วของอันนี้
งานอะไรก็เริ่มจากตั้งแต่ปั้นเลยดีกว่าเพราะนี่เริ่มจากปั้นได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับมางั้นเรามาเริ่มปั้นกันดีกว่าเริ่มจาก
เดี๋ยวแกะถุงออกมาเลยค่ะ
นี่นะครับนี่ก็คืออันนี้เรียกว่าดิน
ดินสองร้อยห้าสิบกรัมอ่าเป็นดินดำค่ะ
เป็นดินดำขนาดสองร้อย
แต่ว่า พอออกมาแล้วจะเป็นสีนี้
อ๋อดินดำแต่พอปั้นเสร็จเป็นสีขาว
เป็นดินขาว
แต่งหน้าทับนอนสีขาวไม่ใช่หรอ
<laughs> ไม่ใช่หรอ ก็คือเหมือน warm warm ลง
<laughs> ใช่
ต้องกลมดิบกลมบล็อกเลยนะ
ไม่ขนาดนั้นค่ะ แล้วก็วางไปที่ผ้าแล้วก็เหมือนกดให้เขาแบนนิดนึงเราจะได้
ลงไปที่ผ้าเลย
rolling ง่ายๆคือค่อยๆ rolling เวลา rolling จับตรงกลางก็ได้ค่ะวางมือไปแบบเนี้ย
วางมือไป
พยายามควบคุมความหนาของเขาให้เท่าๆกัน
เข้ากันทั้งแผ่นที่เราโรลใช่ไหม
ใช่
ถูกไหมฮะ
หนาไปหน่อยค่ะ <laughs> นิดนึงนิดนึง
อุ้ยแรงมากแล้ว ต้องอุ้ย
ในส่วนของการเวิร์กช็อปเนี่ยจะเป็นการเวิร์กช็อปแบบเดี่ยวและแบบกลุ่มนะครับให้เราเลือกว่าจะปั้นเอง paint เองหรือจะแค่ paint นะครับสำหรับคนที่จะ paint เนี่ยสามารถ walk in เข้ามาได้เลยแต่ถ้าใครต้องการปั้นเองนะครับต้องทำการจองผ่าน Facebook นะครับอย่างของพี่ต้านะครับก็จะเป็นการ paint อย่างเดียวส่วนของ Rice นะครับก็จะเป็นการปั้นเองนะครับเลยต้องเริ่มลงมือทำทุกอย่างเลยโดยเริ่มจากการเลือกแบบนะครับที่เราต้องการปั้นแล้วก็นำดินมานวดปั้นให้เป็นรูปทรงตามที่เราต้องการนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการ paint สีโดยที่จะมีคุณครูเนี่ยคอยช่วยเหลือดูแลอยู่ข้างๆไม่ต้องกังวลเลยครับ แล้วเมื่อเราปั้นเสร็จนะครับก็จะทำการเคลือบโดยใช้เวลารอ สองถึงสี่ สัปดาห์นะครับเดี๋ยวถ้าเคลือบเสร็จแล้วเนี่ยไลท์จะนำมาให้ทุกคนดูนะครับว่ามันหน้าตาน่ารักแค่ไหน โอเคครับมาเสร็จแล้ว
มาของเราของตอนนี้ของเราเอาไปเคลือบอยู่เราก็เดี๋ยวเอาไปอบอีกทีหนึ่ง
เอ ใช่ของไลท์ตอนนี้ก็ระบายสีหน้าตาน้องเสร็จแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ทำไงต่อนะครับ
อันนี้ก็จะทิ้งเขาไว้ให้แห้งค่ะหลังจากแห้งเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาไปเผาสองรอบเป็นเผาดิบแล้วก็เผาเคลือบ
อืม
หลังจากนั้นก็จะได้ชิ้นงานที่ใช้ได้
ใช้เวลาเผาประมาณกี่ชั่วโมง
สองถึงสี่สัปดาห์ค่ะแต่ถ้าเผารอบแรกประมาณสองถึงสามวันค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
ครับ
กว่าจะเอางานออกมาได้รอบที่สองก็ประมาณสามถึงสี่วัน
อืมรวมๆก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์เพราะว่าสองรอบ
อืม สองสามอาทิตย์
ใช่สองถึงสาม
สองถึงสาม
อืม
ซึ่งชิ้นงานนี้ก็คือเดี๋ยวจะให้ทางที่นี่เป็นคนเผาแล้วก็
ส่ง
มีการจัดส่งหรือยังไงได้บ้างครับ
อ่าเพราะว่าจริงๆแล้วที่ร้านอะถ้ามาทำอะเขาก็คือว่าต้องทำแล้วก็ไปเผาคือมันก็ต้องรออยู่ดีไม่สามารถนำกลับไปได้เลยเนาะ
ครับใช้เวลา มันไม่สามารถ
จะให้พี่เขาฝากร้านหน่อยค่ะ
โอเคก็ถ้าสนใจ เข้ามาปั้นก็คือสามารถจองได้ทางเพจ Facebook ค่ะ ชื่อ อา เค Ceramic แล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งคือทาง Instagram ชื่อเดียวกันเลยค่ะ เป็น อา เค Ceramic แล้วก็ถ้าอยากจะ paint สามารถ walk in เข้ามาเลือกชิ้นงานที่ที่ร้านปั้นแล้ว paint ได้
อืม
เพราะว่าอย่างถ้า paint อย่างเดียวอย่างที่เรา paint ใช่ไหมมันก็จะมีให้เลือกเป็นแบบถ้วยแก้วจานอะไรอย่างนี้ถูก
ใช่
ครับ
ไหมคะ
ค่ะ
อืม
โอเคก็วันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ยงมากนะคะแล้วก็พี่ๆที่เข้ามาช่วยเราต่างๆนะคะก็เดี๋ยวฝากรบกวนส่งไปให้ด้วยนะคะ
ครับขอบคุณ พี่ยงมากครับขอบคุณครับ แล้วเดี๋ยวมารอดูชิ้นงานตอนที่เสร็จแล้วกันครับ
โอเค ได้เลยค่ะ
เย้
สนับสนุนโดย
King Power Click and Collect ช็อป Duty Free ออนไลน์ รับของง่ายที่สนามบิน
การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า บริษัท ปตท.จำกัดมหาชน
สถานที่สุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือที่ Billy Billy's Cafe นะครับโดยที่เนี่ยเดินทางมาง่ายมากนะครับเพราะว่าติดรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีแบริ่งทางออกสามนะครับเปิดทุกวันยกเว้นวันพุธวันธรรมดาเปิด เจ็ดโมงถึงหกโมงเย็นวันเสาร์อาทิตย์เปิด เก้าโมงถึงหกโมงเย็นโดยที่นะครับจะเป็นคาเฟ่ที่มีการเวิร์กช็อประบายสีตัวคาเฟ่นะครับเป็นสไตล์ cozy มีโทนสีขาวน้ำตาลนะครับให้ feel สบายๆเหมือนอยู่ที่บ้านเลยส่วนในการเวิร์กช็อปนะครับเป็นการสอนสีน้ำสีไม้สีอะคริลิกสีเทียนนะครับซึ่งวันนี้ไรซ์นะครับเลือกระบายสีอะคริลิกบนผ้าแคนวาสนะครับ ใครที่ไม่เคยทำนะครับก็สามารถเข้ามาทำได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าที่เนี่ยมีคุณครูนะครับคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเลยจะมาคนเดียวหรือจะมากับเพื่อนนะครับก็สามารถเข้ามาได้เลยเพราะว่าที่เนี่ยบรรยากาศเป็นกันเองสุดๆนะครับแถมขนมและเครื่องดื่มนะครับก็รสชาติดีมากๆเลย เอาละครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในร้านเรียบร้อยนะครับซึ่งนี้อยู่กับพี่
เมลค่ะ
ครับตอนนี้กับพี่เมลซึ่งก็ปกติในร้านนี่คือจะเป็นยังไงบ้างครับของที่นี่
เอ่อปกติในร้านก็จะมีเวิร์กช็อปวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะคะก็จะเปลี่ยนสลับไปเรื่อยๆ
อืม
อย่างวันนี้ค่ะ เราก็จะมีงาน exhibition นะคะที่โชว์อยู่ตรงนี้เราก็เลยจัดเป็นเวิร์กช็อปพิเศษที่มาเวิร์กช็อปกับศิลปิน
ครับ ครับ
นะคะซึ่งก็จะมีงานสีน้ำแล้วก็งานสีอะคริลิก
ซึ่งวันนี้เราอยู่กับ
ครูไอซ์ค่ะ
ครูไอซ์ครับซึ่งซึ่งบรรยากาศร้านวันนี้ก็จะมีติดภาพผลงานของครูไอซ์ใช่ไหมครับที่จะเป็นภาพสีน้ำกับสีอะคริลิกเนาะก็งั้นเดี๋ยววันนี้ไลท์ เลยอยากจะขออนุญาตวาดภาพตามต้นแบบของคุณครูแล้วก็เพราะมีคุณครูอยู่ด้วย
ค่ะวันนี้เราก็ให้นักเรียนมาเลือกได้เออระหว่างสีน้ำนะคะ หรือว่าเป็นสีอะคริลิก
อืม
ซึ่งจะเป็นการ painting บน canvas
อ๋อบน canvas
นะคะใช่ค่ะก็จะเป็น canvas size นี้เลย
ซึ่งรูปที่ไรวาดคุณครูไอซ์ว่าคือเป็นรูปงานสีอะคริลิกใช่ไหมครับโอเคงั้นแปลว่าวันนี้เราก็จะวาดลงบน
ค่ะ
canvas กัน
งานวันนี้ก็จะมาในธีมชื่องานว่า Bluetopia นะคะ ก็เลยจะเห็นว่าภาพที่คุณไลฟ์เลือกก็จะเป็นแบบดอกไม้ที่มี
อืม
background สีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงิน
อืมอืมครับ
เริ่มเลยนะคะ โอเคค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่กับคุณครูแล้วคุณครูไอซ์มาพร้อมช่วยเหลือเรานะครับซึ่งถ้าใครมีความกังวลเหมือนไรว่าเออการเข้ามาทำเวิร์กช็อปที่เราจะแบบวาดไม่เก่งวาดไม่ถนัดไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าเนี่ยมีคุณครูประกบข้างคอยช่วยเหลืออยู่แบบมีพี่ๆมีคนเข้ามาเวิร์กช็อปก็มีคุณครูช่วยตลอดได้ครับงั้นเราเริ่มกันเลยไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
โอเคครับ
โอเคอย่างรูปโน้นสีที่เราเห็นเยอะที่สุดก็คือสีฟ้าถูกไหมเพราะฉะนั้นเราจะลงพื้นทั้งหมดเลยค่ะเป็นสีฟ้า
ครับผม โอเค
นี่เราไม่ต้องผสมน้ำเยอะเราใช้เนื้อสีแบบได้เลย
ได้ครับ
เราสามารถใช้แบบเป็นเนื้อสีแล้วก็ทำเป็นเนื้อเนื้อได้เลย
โอเคครับตอนนี้เราก็ลงพื้นหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วอย่างนี้เรายังไงต่อโอ้สีน้ำเงินโอเคครับ
ค่ะน้ำเงินก็คือตรงส่วนนี้
นี่ครับก็ใกล้เสร็จแล้วแน่นอนว่านอกจากใน Berry Berry จะมีให้เวิร์กช็อปแล้วเนี่ยตอนนี้ด้วยธีมที่ยังเป็น Brewtopia ใช่ไหมครับก็จะมี
ค่ะ
เครื่องดื่มแล้วก็เบเกอรี่ที่เป็นอยู่ในธีมด้วยก็คือตอนนี้ก็จะมีเนี่ยครับเป็นเป็นลาเวนเดอร์ลาเต้หรือจะเป็นเป็นตัวลาเวนเดอร์เลมอนโซดาแล้วก็เบเกอรี่ก็จะมีครับเป็นลาเวนเดอร์บลูเบอร์รี่ชีสเค้กก็คือน่ารับประทานทุกเมนูเลยครับซึ่งถ้าใครอยากมาทำเวิร์กช็อปแบบไลฟ์อย่างเงี้ยครับก็สามารถติดตามได้ทางเพจเลยเพราะว่าในแต่ละช่วงเนี่ยก็จะมีธีมของทางร้านที่แตกต่างกันไปซึ่งก็จะมีคุณครูแต่ละท่านเนี่ยแวะเวียนกันมาช่วยสอนซึ่งก็น่าสนุกมากเลยครับจริงๆไลฟ์อาจจะมาอีกก็ได้นะอ่าเหลือกลีบลาเวนเดอร์ปลิวๆนิดนึงก็จะเสร็จแล้ว
สีขาวอีกดอกหนึ่ง
ใช่เหลือสีขาวอีกหนึ่งดอกครับ
ดอกอะไรก็ได้ <laughs>
อัญชันครับอีกหนึ่งที่ปึ๊บเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเย่นี่ทุกคนดูผลงานทาดาเดี๋ยวให้ลองดูต้นฉบับดูซิว่าเหมือนน้อยแค่ไหนให้คุณครูให้คะแนนดีกว่าว่า
เหมือนไหน
งานชิ้นนี้คุณครูให้เท่าไหร่
ต้องสิบอยู่แล้วเก่ง
โอ้ขอบคุณมากเลยครับวันนี้ทุกคนให้ไลฟ์สิบคะแนนทุกทุกทุกที่เลยซึ่งดีใจมากๆครับแล้วถ้าใครเนี่ยอยากมาเรียนกับครูไอซ์เนี่ยสามารถติดตามของไอซ์ช่องทางไหนบ้างครับ
ค่ะก็จะสามารถติดตามได้ที่ ไอ จี I C I E Z
อืม
underscore Z เจ็ด ค่ะ ก็คือสามารถติดตามผลงานใน ไอ จี นี้ได้เลย ก็จะเป็นมีงานวาดรูปงานสักงานรับสอนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติอยากทำงานเวิร์กช็อปพวกนี้ก็สามารถมาติดต่อกับร้าน Billy Billy หรือก็เข้าไปที่เป็นของ Giant Creative Art Club ค่ะ ก็จะเป็นคุณครูที่หลากหลายไปสอนได้ตามแต่ละพื้นที่ได้เลยค่ะในกรุงเทพค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ไม่แน่คุณครูได้รูปสวยๆแบบนี้กลับบ้านไปในวันนี้ก็ต้องขอบคุณครูไอมากนะครับขอบคุณมากครับแล้วก็ขอบคุณทางร้านด้วยนะครับขอบคุณทางร้านบิลลี่บิลลี่ที่ให้ไลได้มาทำงานศิลปะแบบนี้ซึ่งดีใจมากสนุกมากจริงๆพี่ๆควรมาทำด้วยกันนะครับหลังกล้อง
ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเคครับก็ถึงวันนี้จะไม่มีพี่เทปมาอยู่กับไลฟ์ให้มาทำเวิร์กช็อปด้วยกันแต่ก็รอดูไลฟ์หรือพี่เทปหรือพิธีกรคนอื่นนะครับในรายการ Joy Day ถนนแห่งการเดินทางนะครับทุกวันอาทิตย์สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มทางช่องททบห้านะครับในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณคุณครูนะครับ
บริษัท ซี พี Photon Cell จำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถบรรทุกและรถบัสแบรนด์โฟตอนแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ร่วมกับบริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชน เดินหน้าสร้างสุขสู่สังคมไทย ด้วยการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศ ตามแนวทาง Carbon Neutrality ของภาครัฐ จัดทำโครงการทดสอบรถบรรทุกพลังงานไฟฟ้า เพื่ออนาคตที่ดีกว่า โดยใช้รถบรรทุกไฟฟ้า โฟตอน ที เอ็ม iBlue สี่สิบห้า ยานยนต์เพื่อการพาณิชย์ขนาด สี่ ล้อ พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเส้นทางกรุงเทพรอบนอกและปริมณฑลเพื่อศึกษาและวางแผนปรับเปลี่ยนระบบการขนส่งสินค้าไปยังผู้ใช้บริการจากแอป Makro Pro ให้เปลี่ยนประสิทธิภาพสูงสุดรองรับแผนพัฒนามาตรฐานงานบริการสู่ความเหนือชั้นทางการค้าที่มุ่งเน้นคุณภาพเป็นอันดับหนึ่ง
ขอขอบคุณ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
King Power Click and Collect ช็อป Duty Free ออนไลน์ รับของง่ายที่สนามบิน
การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
It's a great day, I'm feeling good. Oh, the possibilities of what I could oh, do with the world at my fingertips. My imagination brings a smile up to my lips.